สวัสดีครับวันนี้ POSHTOOL THAILAND ก็มาอยู่ที่ลาดกระบังนะครับ ติดตั้งลิฟต์สองเสาไฟสองร้อยยี่สิบ กดล็อกสองข้างครับ balance ด้วยสลิงซ้ายขวานะครับตั้งเราตั้งได้ครับไม่เท่ากันเราก็ตั้งได้ เราบอกดันโซ่ขึ้นนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นลิฟต์ห้าตัน กดล็อกสองข้างครับ แล้วก็จะมีการสอนลูกค้าใช้งานด้วยนะครับ ช่างเราก็สอนลูกค้าใช้งานตรงนี้ ลูกค้าใช้ยังไม่เป็นครับ ใช้ง่ายครับปาบอกว่าแป๊บเดียวก็เป็นครับ ครับผมแล้วก็มี ชั้นเครื่องมือนะครับสีแดงแล้วก็เป็น ทางรองถ่ายครับ แล้วก็ยกเกียร์สูบนึง ครับแล้วก็ถังเติมน้ำมันเกียร์ครับ ชุดนี้จะมีห้าอย่างครับผม ครับผมสวยๆช่างเราก็สอนครับ สนใจสอบถาม POSHTOOL THAILAND ได้นะครับลิฟต์ยกรถ อ่า โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม